อ่ะคราวนี้รู้กติกาแล้วใช่ไหม
ผมขอหน้าดำผมขอหน้าดำลงถ่ายลงลงเพจ
เออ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 
เออเออเข้าท่าความคิดดี
อ่ะมันยากไปหน้าดำเอาเอาหน้าขาว
โอ้ย
เอาปะแป้ง
เอาใหม่นะ
ไอ้หัวพี่เมื่อกี้ไม่คุยกันเลย
เรารู้กติกาแล้วนะทุกคนนะ
เฮ้ยผมเด็ดไม่ดีอะผมบอกผมจะหลุดเลยผมจะหลุดเลย
ขอตรงกลางหนูขอตรงกลางเพราะหนูมองไม่เห็นทุกคน
ผมจะหลุดเลย
เอาถึงสามสิบห้า
โอ้ยพี่ผมมันต้องถึงห้าสิบ
เอาถึงห้าสิบโอเคพร้อมหนึ่งสองสามคนที่หนึ่งเริ่ม
คำนวณยากเลย
ห้าสิบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอ้ยอินมันเอ้ยไม่ใช่ไอ้เกิลมันได้แค่สาม
ก็นับได้แค่สามเหมือนเดิมแต่ว่ามาถึงห้าสิบอิน
สี่
ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด
โอ้ยนับน้อยอีก
บวยอะ
สิบสองสิบสามสิบสี่
เอาต่อลูก
สิบห้า
ไอหมีน้อยไปต่อหลังสิบหก
พี่ผม
พี่บูม
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ข้าวต้มมัด
อุ้ย
หนูต้องดูแชทด้วย
ยี่สิบเอ็ดเขาพิมพ์ยี่สิบเอ็ดแล้ว
คุณโต้งค่ะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ
ยี่สิบเอ็ดแล้ว คุณโต้งต่อ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เจ้าชู้ได้ได้สามหลัก
ถึงถึงเลขอะไรถึงจะแพ้
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อ่ะกี่ต่อลูก
ถึงห้าสิบอ่ะ
ถึงห้าสิบแพ้
ลิงเกิลยี่สิบเก้าแล้ว
ยี่สิบเก้าแล้วเกิน
ยี่สิบหก
ขอเยอะขอเยอะ
สามสอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
สี่สามห้า
อ๋ออ๋อต่อละ
สามสองเท่าไหร่อะอิน
เท่าไหร่นะพี่
สามห้าใช่ไหม
สามห้าสามห้า
สามหกสามเจ็ดสามแปด
โดนเลยสามเก้าเลยสิบสี่เอ็ด
เออนับไปนับไปนับไป
สี่สองสี่สามสี่สี่
เหี้ยเรื่องมันกันดี
พี่พี่ผม
สี่แปดสี่เก้า
พี่ที่ทำเนี่ยไม่ได้ถ่ายลงเพจที่ผมพี่ผมเอาเลยในใน stream อ่ะ
บิงโก
แมวเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะกูสร้างกติกานี้เพื่ออะไรถามจริง
ฆ่าตัวตาย
ๆนี่ไงไป
ไอ้แต่งหน้าเหมือนโจ๊กเกอร์ได้ป่ะโจ๊กเกอร์หน้าขาวๆปากแดงๆอ่ะ
อ่าทีหลังอ่ะเวลาสร้างกติกา
เอาตัวเองเต็ม
ไม่คุณบุ๋มคุณคุณอะผ้าที่อยู่ตรงกลางคุณ
ได้คลิปแล้วครับพี่บุ๋มได้คลิป
หนูแม่งก็ไม่ได้คิดไงเฮียหนูอยากให้ให้กล้องมันเห็นไง โอ้ทาน้อยๆมันเยอะไป
พี่บุ๋มได้คลิปแล้วครับทุกคน
พี่บุ๋มยืนอยู่ตรงนี้ก็เห็นทั้งหมดนะ
แพ้แหละ
ลืมตาได้ปะ
พี่บูม
เดี๋ยวดูย้อนหลังก็ได้
โอเค อืมขาวแหละ
พี่บุ๋มพี่บุ๋ม
ขอบคุณสำหรับเกมนะคะ ใครแม่งคิดวะ
หันหน้าเข้าหากล้องหน่อยพี่